เฮ้ย อ่ะ ไปเลยดีกว่าไป ไม่เอาละไม่รอละ ไปเลยดีกว่าเผื่อจะได้นะทุกคนนะเฮ้ยโอ้เรียบร้อยโอ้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 ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 17 แล้วเดี๋ยว EP นี้เราจะมาทำการปลูก ผลไม้และดอกไม้หายากใน patch ของเซน part 2กันนะทุกคนเนาะซึ่งผลไม้ที่ผมพูดถึงก็คือเดี๋ยวจะเป็นผลไม้ 3 อันสุดท้ายนะทุกคนเนาะที่ว่าอยู่ในแพ็คกล่องอยู่ใน shop แล้วก็อยู่ใน NPC ที่เราสามารถทำ quest ส่ง quest แล้วส่งไปได้นะทุกคนเนาะหลักๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูอัน seed แรกกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนอ่ะ seed แรกน้องๆก็คงจะเดาออกแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เลยตรงนี้เลย NPC ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ NPC อันล่างสุดเลยอันนี้ Elder Strawberry นะทุกคนตอนนี้ณตอนนี้ที่พี่อัดอยู่ก็คือมันยังไม่มีมาขายเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่อัปเดตมาวันเสาร์นะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำการซื้อไปเลยดีกว่านี่พี่เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียม Robux มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอไม่ไหวจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเราต้องการจะทำคลิปด้วยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตรงส่วนนี้นะทุกคนตรงเป็น NPC ตรงจิ้งจอกเจ้ากล่องนี่แหละ นี่เจ้าตัวนี้แหละเจ้าตัวนี้แหละ เขาชื่อว่า Transq Boom นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูชื่อกันด้วย ตรงนี้น้องๆหลายๆท่านก็จะรู้แล้วเอาผลไม้ที่ติดสถานะTransq ตรงนี้แล้วก็ผลไม้ที่ติดสถานะ Corrupt ตรงนี้นำมาส่งให้กับเจ้าจิ้งจอกเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกอะไรมีบาร์สองข้างที่อย่างที่เรารีวิวไปใน EP ที่แล้วนะทุกคนเนาะเราก็จะได้กล่องมาสุ่มนะทุกคนส่วนกล่องก็คือนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ดอกไม้จะเป็นแบบนี้นะทุกคนซึ่ง seed อ่ะพี่ไปเผลอสุ่มหลังไมค์มาประมาณ40กล่องพี่ลืมไปว่าจะเก็บสะสมไว้ในคลิปก็คลิปหน้าตอนนี้กำลังเริ่มสะสมใหม่อยู่นะทุกคนเนาะเดี๋ยวกล่องก็เดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะเป็นอีกสักกี่วันก็เดี๋ยวเราอาจจะมาสุ่มกล่องก็ได้สัก100หรือ200กล่องตอนนี้กำลังทำการปั๊มอยู่นะทุกคนเนาะไอ้ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้แต่ตัวอื่นเราได้มาหมดแล้วมาก็คือตอนนี้เป็นอีกหนึ่ง seed นะทุกคนนะแล้วก็ไอ seed สุดท้ายก็คือเป็นเซล seed ตัวนี้ seed ที่อัปเดตมาใหม่เมื่อวันเสาร์นะทุกคนเวลาเราส่ง quest ไปก็มันจะมีโอกาสได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาเหมือนกันนะทุกคนเอ็นคาคุ น้องๆก็เดาออกได้เลยว่าไอ้3ระดับเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าไอ้3 seed เนี้ยอันไหนจะเป็นอันที่ราคาดีน่าสะสมหรือแพงที่สุดนะทุกคนเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนะ3 seed นี่พี่ว่า น่าสะสมมากเลยทุกคนเพราะว่าเห็นมีหลายช่องเหมือนกันรีวิวมาว่าราคาค่อนข้างดีนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันมาเดี๋ยวเราจะเอาให้น้องๆดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าเรามีหรือเปล่านี่ Tranquil Seed นี่เรามีมาแล้ว1อันเห็นป่ะอันนี้สตรอเบอรี่เราซื้อมาตะกี้นะทุกคนเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ็นคาคุนี่ไงเราได้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ทำการส่ง quest ทำการ skip ไปนะทุกคนไม่ได้ส่ง quest สิ skip เลยแหละ29 Robux นะทุกคนจากในคลิปที่แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทำต่อด้วยนะก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว3 seed นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการไปปลูกกันเลยดีกว่าพี่ทำการเคลียร์ฟาร์มหมดแล้วเพราะว่า น้อยหนามันค่อนข้างจะช้านิดนึงก็เดี๋ยวเราจะทำการปลูกไอ้เจ้าดอกนี้ดีกว่านี่ไปดูหลายช่องมาเหมือนกันนะไอ้เจ้าดอก Serenity นะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างจะไวและไอ้ตัวนี้แล้วมันก็ทำมันได้เขาเรียกอะไรได้ผลผลิตไวด้วยแล้วเก็บได้เรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยพี่ตอนนี้ก็พยายามปั๊มอยู่นะตอนนี้กล่องก็มีประมาณน่าจะไม่เยอะนะทุกคนเนาะกล่องประมาณ49เพราะเผลอเปิดไปแล้ว40ไงอย่างที่บอกอ่ะจริงๆแล้วมันก็เกือบได้เกือบ100แล้วนะจริงๆแล้วนะเราลืมไปว่า ID นี้มันจะต้องทำคลิปกันทุกคนก็เลยเปิดไปแล้วนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเดี๋ยวขอเตรียมพร้อมนิดนึงก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการวาง seed กันไปก่อนเลยดีกว่าเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า seed มันเล็กเหมือนใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะปลูกไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะทุกคนเนาะก็อันไหนก็อันไหนใหญ่ไม่ใหญ่ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะโอเคปลูกไปตรงนี้วางไม่ได้โอเค วางได้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะวางสปริงเกอร์ไปด้วยทุกคนซึ่งส่วนผลใหญ่ผลอะไรอย่างงี้ถ้าอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะเดี๋ยวค่อยไปทำหลังไมค์เราแค่จะเอามาลองปลูกกันดูเฉยๆนะว่าปลูกแล้วก็จะเป็นอะไรยังไงนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึงทำไมวางสปริงเกอร์ไม่ได้ล่ะเฮ้ยพี่วางสปริงเกอร์ไม่ได้วะเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคนวางสปริงเกอร์ไม่ได้เอาได้แล้วได้แล้วแปลกประหลาดจังเลยนะโอเคสปริงเกอร์เอาแค่นี้แหละพอแล้วก็ส่วนเอา basic ไปด้วยเอา basic ไปด้วยอันนี้เนี่ยเอานิดนึงนิดนึงแล้วทำไมวางฝั่งนี้ไม่ได้ล่ะทุกคนหรือว่ามันไปติดวงแคบของไอ้เจ้าผักผลไม้หรือที่เราปลูกเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเอาละใส่ advance ไปด้วยเพื่อความสบายใจนะ นี่แล้วก็อันนี้ โอเค ส่วนพวกไอ้เจ้าเขาเรียกอะไรพวกไอ้ master เดี๋ยวเราค่อยใส่ จริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำให้เขาผลใหญ่อยู่แล้วเรื่องผลใหญ่เดี๋ยวพี่ก็ไปทำหลังไมค์เอาดีกว่าถ้ามันดีนะเราก็จะมารีวิวกันเฉยๆว่าลักษณะรูปลักษณ์ของดอกเขาเป็นยังไงแล้วก็พอเวลาออกมาแล้วอ่ะมันจะใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเดิมๆกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตปลูกนิดนึง ลดไปอุ้ยต้นนั้นต้นใหญ่ว่ะทุกคน อุ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะอ๋อนี่เอ็นคาคูโอ้อุ้ยแสดงว่าเราปลูกติดกันเกินไปอาจจะต้องขยับขยายนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเรารดทีละต้นดีกว่าทุกคนเราไม่มีกบด้วยสิประเด็นอ่ะไอตัวนี้ไม่มีกบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะลอง skip ให้ดูสักหนึ่งรอบนะก็แต่จริงๆแล้วเรามี mooncat ป่ะวะทุกคนเฮ้ย mooncat พี่ลืมเอามานี่หว่าทุกคน เฮ้ยอ๋อนี่ไง mooncat มี4ตัวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราค่อยลองเอาออกมาขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้มาก่อนดีกว่าทุกคนถ้าอย่างนั้นก็ พวกนี้น้องๆนี่ยังจะไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะเอาไว้งี้แหละอันนี้นี่ก็ไว้เก็บเลเวลก็เดี๋ยวเราค่อยมาวาง mooncat นะก็เดี๋ยวเราค่อยวางพร้อมๆกันดีกว่าเนาะอาจจะต้องขยับนิดนึงเดี๋ยวเราค่อย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ มารดน้ำกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่บอกเรามาดูกันทีละต้นเลยดีกว่าขอปลูกนิดนึงขอรดน้ำนิดนึง ต้นนั้นอาจจะโตช้านิดนึงนะต้นแค่ 9% เองมันต้นใหญ่ด้วยสิตัวนั้นนะ 60% ละ เรามีสปริงเรามีบัวรดน้ำค่อนข้างเยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เราอาจจะวางกระจุกกระจุกกระจุกไว้ตรงนี้แหละก็คือพอเวลา แมวมูลมานอนอย่างเงี้ยขอให้มันมานอนตรงที่เราวางไว้ก็พอแล้ว เอาทีละต้นเอาทีละต้นเอาทีละต้นคิดเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเอาก็ตกใจอุ้ยใบมันออกมาตกใจเลยเฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอ๋อ96 95%แล้วโอเคเรียบร้อยน่าจะใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกเจ้าตรงนี้ต่อ อาจจะลองเอาแมวมูนมาลองไปนอนสักหนึ่งรอบเลยก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่า moon cat นี่ไง moon cat เดี๋ยวเราเอาลงมาเลย ขออนุญาตสลับนิดนึง ตรงนี้แล้วก็เอานี้ออกไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะสลับเอาอันนี้มาวางไว้ก่อนจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องรดน้ำเยอะก็ได้นะถ้าเกิดแมวมันมานอนอ่ะยังไงมันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะทุกคนโอเคแป๊บนึงนะทุกคนนะใจเย็นใจเย็นบางทีเราก็งงๆเหมือนกันว่าจะทำอะไรนะ เอาใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน moon cat พี่ไม่ได้เก็บเลเวลมาทุกคนนะมันก็จะเลเวลน้อยนิดนึงนะมา วาง โอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรารอแมวมานอนเดี๋ยวดูซิว่าแมวเขาได้อะไร11 นาทีโอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะวางสปริงเกอร์ไปด้วย สปริงเกอร์ master จะต้องลงแล้วตอนนี้ master โอเคนี่ master มี30กว่าอันเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็ สปริงเกอร์อย่างอื่นอาจจะต้องวางเพิ่มนะ เพราะว่ามันจะน่าอาจจะหมดแล้วแหละ โอเคขออนุญาตวางเพิ่มนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราวางไปตั้งแต่ปลูกแรกๆแล้วตะกี้นี้ อ่ะแล้วก็เอา godly ไปสักหนึ่งอันเนาะ อ่ะ โอเคแค่นี้ละพอทุกคนเปลืองไปมากเปลืองมากไปก็ไม่ดีก็เดี๋ยวพอเวลาน้องมานอนปุ๊บเราจะทำการ skip ให้ดูสักหนึ่งรอบเลยดีกว่าเนาะ13 วิขอให้น้องมานอนในจุดนี้ให้ได้สักจุดหนึ่งก็ยังดีนะนอนตรงกลางก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โหไม่นอนโอ้โหนอนกระจัดกระจายหมดเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะรู้สึกว่าจะดวงไม่ดีนะระหว่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตลดต้นน้ำต้นไม้ไปก่อนดีกว่า ลดไปก่อนลดไปก่อนอันนี้โตแล้วอันนี้ยังไม่โตลดไปก่อนลดไปก่อน ไอ้เจ้าแมวนี่มันนอนไอ้นี่นะมันนอนเขาเรียกอะไรเดาใจยากนะมี4ตัวซะเปล่านะขอให้มันนอนสักตัวเดียวก็พอแล้วอยากรู้ไงว่าขนาด มันจะเป็นยังไงนะทุกคนเพราะว่าเราใส่ลิงไปด้วยนะแล้วประเด็นคือพอเวลาใส่ลิงไปอ่ะมันก็จะลดไปนิดนึงลดไม่ได้เยอะนะลดไปนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทันสคิวบูมกับไอ้เจ้านี่อ๋ออันนี้เอ็นคาคูมันทำไมมันส่องไม่ติดเราดูไม่รู้เรื่องเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี่ มันโตยัง ไม่โตนี่มันยังออกเรื่อยๆนี่ทุกคน โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆลดไปเรื่อยๆ
A few moments later.
มาลองดูอาซีวิไอตัวนี้นอนไอตัวนี้2ตัว2ตัว เฮ้ย โทเวลได้ไหม อ่ะ ไปเลยดีกว่าไป ไม่เอาละไม่รอละ ไปเลยดีกว่า เผื่อจะได้นะทุกคนนะเฮ้ยโอ้เรียบร้อยเอ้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 ย เฮ้ยดอกใหญ่มากทุกคนดอกใหญ่มาก เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่สตรอเบอรี่นะไม่ใหญ่แต่ไอเนี้ยใหญ่มาก ไอดอกเนี้ยดอกเนี้ยอลังการจัดเลย ไอ้นี่ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริงเฮ้ยโอ้โห แบบโอ้โหเดี๋ยวขยับก่อนขยับก่อนขยับก่อนเอาเรียบร้อยขยับไม่ได้แล้วสิทุกคนสวยละ สวยละ เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยววะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวสตรอเบอรี่ติดสตรอเบอรี่ไปแล้วทุกคนโอ้โหดอกใหญ่มากโอ้โห อันนี้ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่าอันนั้นน่ะใหญ่อันนั้นน่ะใหญ่จริงๆเราคิดว่าน่าจะใหญ่ได้มากมากกว่านี้นะทุกคนเอาดีๆเอาดีๆโอเคเราอาจจะไม่รีแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ไปทำหลังไมค์เอาดีกว่าเนาะประมาณนี้เอาทีตอนนี้เรามานอนปัดโถเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันปกติดีกว่านะว่าราคาเท่าไหร่นะทุกคนเนาะมาขออนุญาตเก็บแมวมาก่อนเดี๋ยวแมวอย่างที่บอกเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเดี๋ยวพี่ไปทำเอาทีหลังเอาสัตว์ปกติเราเอากลับมาก่อนนี่เอามาก่อนนี่ตัวนี้นี่ แล้วก็เอาดีโลมาด้วยเดี๋ยวเราจะเก็บผลไม้มาด้วยนะ ดีโลนี่ไงเราเก็บผลไม้มาด้วย ออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บไปลองขายดูนะว่ามันขายได้เท่าไหร่ยังไงนะทุกคนนะมาเอาตัวนี้ปุ๊บอันนี้เป็นลูกอะไรเนี่ย Elder อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่อุ้ยมีหลายลูกอยู่นะทุกคนปั๊บนี่ไงมีกี่ลูกมีประมาณ3ลูกเนาะทุกคนเนาะเฮ้ยสตรอเบอรี่มีแค่3ลูกอ่ะอ๋อสตรอเบอรี่3ลูกแล้วขอดูไอ้นี่ที่เอ็นคาคุ1 2 3 4เอ็นคาคุมี4ดอก แล้วก็ไอ้เจ้าดอกนี้ไอ้ดอกนี้มันเท่าไหร่เนี่ย ปั๊บ1 2เฮ้ยไอ้เน่นโก3แล้วกี่ดอกเนี่ย4 4ดอกเหมือนกันทุกคนแต่ว่าคิดดูแล้วนะโอ้สตรอเบอรี่เท่าไหร่เนี่ยสตรอเบอรี่นี่เราได้ประมาณ25ถึง26กิโลแต่โกนี่จะไม่นับนะโกนี่มันน่าจะแพงอยู่แล้วแหละนี่25ส่วนเอ็นคาคุประมาณ21เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเอ็นคาคุเรามีสูงอีกปะเอ็นคาคุประมาณ27แล้วก็เอา25กับ27ไปวัดก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะแต่เดี๋ยวขอดูไอ้นี่นิดนึงนะTransq Bloom อันนี้ Transq Bloom เดี๋ยวขอดูก่อนนะทุกคน ไหนไปไหนแล้ววะอันนี้ปะอันนี้โอเคอันนี้ แล้วก็มันมี4อันเนาะไอ้ Transq Bloom อันนี้ด้วยอันนี้เป็นโกนะแล้วก็อันนี้เป็นปกติเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ใหญ่ขนาดนี้นี่คืออะไรอ่ะ18โลเหรอ20โล14 17เอ้ยทุกคนจริงปะเนี่ยไหนดูสิโอเคเดี๋ยวเราจะเอาสูงสุดก็แล้วกันเนาะเอาสูงสุดอันนี้ไปดูกันก่อนดิสูงสุดของอันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย อันนี้2ล้านอุ้ย ดูก่อนนะ เอ็นคาคุอ่ะ เดี๋ยวดูเอ็นคาคุนิดนึงนะเอ็นคาคุสูง อันนี้ก็ได้อ่ะ เอ็นคาอันนั้น2ล้านใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ 1 ล้าน อันนี้ไม่แพงนะทุกคนไหนดูอันนี้สิดอกใหญ่ดอกใหญ่30เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย2 ล้านกว่า แต่นี่มัน30โลน้ำหนักเป็นครึ่งๆเลยนะ ที่แพงสุดน่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูสตรอเบอรี่กันด้วยสตรอเบอรี่เอาเป็น25โลก็ได้อะ25โลอันนี้นี่อันนี้นี่ โอเค อันนี้25โล ดูดิ เฮ้ย1 ล้าน ส่วนตัวพี่คิดว่าเอ็นคาคุกับสตรอเบอรี่น่ะค่อนข้าง Elder สตรอเบอรี่นะราคาใกล้เคียงกันนะทุกคน พี่คิดว่ามันเป็นระดับ prismatic หรือปะหรือยังไงทุกคนถ้าเกิดผิดข้อมูลผิดพลาดขออภัยนะ แต่ว่า อันเนี้ยแพงนะ อันนี้แพงมากเลยอันนี้คือน้ำหนักแค่น้อยแต่ว่าแพงมากน้ำหนักน้อยกว่าไอ้เจ้าสองอันนี้ด้วยน้ำหนักแบบต่ำสุดนะไอ้พวกนั้นอะระดับ 30 โลเนี่ยเอ็นคาคุ30 โลอ่ะเห็นป่ะ2ล้าน3ไอเนี้ย18 โลเห็นป่ะทุกคนเดี๋ยวน้องๆดูนะ18 โลนะน้ำหนักอันเนี้ย2ล้านถ้วนแล้วเนี่ยเห็นป่ะแล้วก็ไอ้สตรอเบอรี่อันนี้ไอ้ใหญ่ใหญ่สุดอ่ะอันนี้ถูกสุดนะไอ้สตรอเบอรี่อันนี้ถูกสุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะอันนี้1.6 ล้านเห็นป่ะทุกคนคิดว่า ถ้าเอา27ล่ะเดี๋ยวเราลอง27ที่1.6 ล้าน ใกล้เคียงกันนะราคาอาจจะไม่ต่างกันเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้สองอันนี้ราคาใกล้เคียงกันElder สตรอเบอรี่กับไอเอ็นคาคุเนี่ยแต่ที่ดีที่สุดก็คืออันนี้อันนี้อันนี้ไอ้นี่เนี่ยอันนี้ดีมากเลยทุกคน โอเคครับผม EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน หากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ แล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อจะมาปลูกอะไรดี แล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ